มีสื่อต่างประเทศดังค่ะได้เปิดเผยว่าตอนนี้ประเทศกัมพูชาได้กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แต่ว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทางด้านการฟอกเงิน เขาบอกว่าได้มีการเปิดเผยรายงานจาก The Asia Financial ว่าตอนนี้กัมพูชากลายเป็นสวรรค์ของจีนเทาภายใต้หน้ากากของรัฐบาลกัมพูชาทุกวันนี้กัมพูชาเป็นหนึ่งในหลายประเทศในโลกใบนี้ที่ดึงดูดบุคคลบางคนที่ต้องการจะซุกซ่อนอะไรบางอย่างอยู่โดยเฉพาะเกี่ยวกับความมั่งคั่งโดยมีรายงานของสื่อต่างประเทศนั่นก็คือ Asia Financial ได้มีการวิเคราะห์คำพูดของผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับสถานะทางการเงินของประเทศกัมพูชาบอกว่าระบบการรายงานทั่วๆไปนั้นได้มีการเปิดเผยในส่วนของการที่เรียกว่า ซี โอ เอส ซึ่งไม่มีระบบ ซี เอส ที่เป็นเขตครอบคลุมทั่วโลกและมีการจัดตั้งขึ้นโดยองค์กรเพื่อความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจและการเงินซึ่งความสำคัญของส่วนนี้ก็คือการพัฒนาเพื่ออำนวยความสะดวกในการแลกเปลี่ยนข้อมูลบัญชีทางการเงินและสินทรัพย์ของประชาชนกับรัฐบาลในประเทศซึ่งจุดนี้นั่นเองที่ทำให้ประเทศกัมพูชาได้รับความสนใจจากประเทศจีนเกี่ยวกับกิจกรรมในการฟอกเงินต่างๆนอกจากนี้ก็ได้มีการเปิดเผยว่าในปี สองพันสิบเจ็ด เป็นต้นมาสื่อโซเชียลมีเดียของจีนก็ได้มีการโปรโมทให้คนจีนมากัมพูชาแล้วก็มาทำหนังสือเดินทางที่นี่เพื่อหลีกเลี่ยงมาตรฐานในการตรวจสอบเกี่ยวกับการเงินและคนจีนทุกคนที่เดินทางมากัมพูชาสามารถใช้วีซ่าในการเดินทางมาถึงได้โดยจะไม่มีการปฏิเสธวีซ่าจากทางกัมพูชาอย่างเด็ดขาดและสำหรับวีซ่านี้เมื่อคนจีนเดินทางมาถึงกัมพูชาและทำการค้าอะไรก็ตามไม่ว่าจะทำธุรกิจประเภทไหนสามารถเดินทางเข้าไปในธนาคารที่กัมพูชาได้เลยโดยคนจีนทุกคนที่มาอยู่ในกัมพูชาสามารถเปิดบัญชีเงินฝากรวมถึงทำบัตรต่างๆเกี่ยวกับธนาคารได้ภายในเวลาเพียงครึ่งชั่วโมงเท่านั้นและนอกจากนี้คนจีนที่อยู่ในกัมพูชาสามารถโอนเงินไปมาได้อย่างสะดวกสบายโดยใช้บัญชีธนาคารในกัมพูชาซึ่งจะมีการเชื่อมโยงการทำธุรกรรมทางการเงินกับบัญชีของจีนซึ่งการทำแบบนี้เหมือนกับกรณีการฟอกเงินที่รัฐบาลสิงคโปร์นั้นเคยพบมาก่อนโดยตอนนั้นมีคนจีนที่อยู่ในกัมพูชามากกว่าสิบคนมีส่วนร่วมในการฟอกเงินที่มีมูลค่ามากกว่า สองพัน ล้านดอลลาร์ที่อยู่ในประเทศสิงคโปร์โดยมีการตรวจสอบจากทางการสิงคโปร์ที่มีเจ็ดคนเป็นคนที่มีสัญชาติเขมรที่มีการทำงานร่วมกับคนจีนโดยทั้งหมดนี้ดำเนินการธุรกิจเกี่ยวกับการฟอกเงินภายใต้ภาพลักษณ์ของการลงทุนทางด้านอสังหาริมทรัพย์บางคนก็เปิดร้านขายเพชรขายทองหรือบางคนก็เปิดเว็บออนไลน์โดยทางด้านโฆษกกระทรวงการคลังของกัมพูชาไม่ได้ออกมาเปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ในอดีตได้มีการเปิดเผยรายงานเกี่ยวกับการฟอกเงินและการทุจริตในประเทศกัมพูชา บอกว่าไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีที่จะแทรกแซงกิจการภายในกัมพูชา ซึ่งเป็นรัฐอธิปไตย โดยก่อนหน้านี้ประเทศกัมพูชาได้กลายเป็นศูนย์กลางการฟอกเงินแบบ stand alone ที่เรียกว่ามีระบบอินเทอร์เน็ต แล้วก็มีรายได้รวบรวมจากอุตสาหกรรมนี้เพียงอุตสาหกรรมเดียวที่มีมูลค่าสูงมากกว่า ห้าพัน ล้านล้านดอลลาร์โดยมีชาวต่างชาติและชาวกัมพูชาหลายคนนะคะเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็น คนแรกเขาบอกว่าถึงแม้ว่าฉันจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับรัฐบาลในกัมพูชา แต่ฉันขอบอกเลยว่าเรื่องราวทั้งหมดที่ได้เปิดเผยนี้เป็นเรื่องจริง ต่างชาติบางคนค่ะก็บอกว่าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาตั้งนานแล้วในประเทศกัมพูชา โดยเฉพาะคนกัมพูชานั้นจะรู้ดีว่าคนจีนที่เข้ามาอยู่ในกัมพูชานั้นตั้งใจจะมาทำธุรกิจอะไรกันแน่แต่ว่าคนเขมรบางคนนะคะก็บอกว่านี่แหละหนังสือพิมพ์ในกัมพูชามีการสร้างเรื่องราวต่างๆตลอดเวลาฉันจำได้เพราะว่ามีพวกสื่อมวลชนของต่างประเทศนี่แหละโดยเฉพาะสื่อตะวันตกมักจะมากล่าวหาว่าประเทศกัมพูชานั้นเป็นประเทศที่ไม่ปลอดภัยจริงๆแล้วพวกเขาเนี่ยต้องการจะทำลายชื่อเสียงของประเทศกัมพูชามากกว่าคนเขมรบางคนก็บอกว่าฉันเพิ่งรู้และฉันก็คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงคนเขมรบางคนก็บอกว่าทั้งประเทศพม่าฟิลิปปินส์สปป.ลาวแล้วก็ไทยมีการดำเนินธุรกิจจากคนจีนที่เป็นการฟอกเงินให้กับพวกจีนเทาแต่ทำไมพวกเขาส่วนใหญ่ถึงพุ่งเป้ามาที่ประเทศกัมพูชาซึ่งเหตุผลง่ายๆก็คือพวกเขาเนี่ยอาจจะไม่อยากให้ประเทศกัมพูชาเติบโตในอนาคตก็ได้นะพวกเขาถึงพยายามตำหนิกัมพูชาเสมอโดยคนเขมรบางคนนะคะบอกว่าไม่มีประเทศไหนดีกว่ากันหรอกมีแต่พลเมืองในประเทศนี่แหละที่ช่วยดูดซับแล้วก็เสริมสร้างพัฒนาเศรษฐกิจในประเทศของตัวเองคนเขมรบางคนนะคะเขาบอกว่าอู้อย่าไปเถียงเขาเลยทุกคนนะรู้ดีเจ้าหน้าที่รัฐในเขมรก็รู้ดียอมรับความจริงซะดีกว่าว่ากัมพูชาเนี่ยพัฒนาอะไรไม่ได้หรอกถ้าไม่มีทุนจีนเข้ามาบางคนก็บอกว่าอยากให้กัมพูชามีชื่อเสียงในโลกใบนี้แต่ดูชัยชนะที่ได้รับมาสิเป็นชื่อเสียงประเภทอะไรกันแน่บางคนก็บอกว่ายังไงก็ได้ขอให้สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีในกัมพูชาได้มีโอกาสลืมตาอ้าปากสักทีก็แค่นั้นเองแต่คนเขมรบางคนนะคะบอกว่าฉันภูมิใจมากๆที่ทุกวันนี้กัมพูชาทำสิ่งแบบนี้ได้แต่ว่าก็ต้องยอมรับนะว่าในกัมพูชาเนี่ยมีแหล่งฟอกมากมายจริงๆและมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่สื่อ อาร์ เอฟ ไอ เขาได้ออกมาเปิดเผยบอกว่าถึงแม้ในปัจจุบันนี้กัมพูชาได้มีการตั้งเป้าที่จะออกจากประเทศพัฒนาน้อยที่สุดให้ได้ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง แต่อย่างไรก็ตามค่ะผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันจีนศึกษาแห่งกัมพูชาก็ได้ออกมาชี้ให้เห็นว่าความสามารถที่กัมพูชาจะออกจากกลุ่มประเทศที่พัฒนาน้อยที่สุดแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่ามีอุปสรรคอยู่มากมายกัมพูชาจะต้องมีความพร้อมในการออกจากประเทศพัฒนาน้อยแต่ดูเหมือนว่าสิ่งต่างๆจะไม่ได้เป็นไปตามที่คิดเพราะว่ามีข้อตกลงต่างๆซึ่งเป็นจุดแข็งทางเศรษฐกิจของกัมพูชา ที่ไม่เป็นไปตามข้อตกลงของสหภาพยุโรป เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่ยากอย่างยิ่งที่กัมพูชาจะหลุดออกจากประเทศด้อยพัฒนา เพราะว่าหากพิจารณาจากสภาพเศรษฐกิจของกัมพูชาตอนนี้ ความสามารถในการแข่งขันทางเศรษฐกิจนั้นแทบจะไม่มีเลย โดยเฉพาะด้านการส่งออก ทุกๆวันนี้กัมพูชาได้รับผลประโยชน์จากข้อจำกัดกำแพงภาษีระหว่างประเทศ แต่ถ้าเกิดกัมพูชาออกจากประเทศด้อยพัฒนาเมื่อไหร่ กำแพงภาษีที่เคยมีอยู่ก็จะเพิ่มสูงขึ้นทันที ซึ่งนั่นจะส่งผลต่อเศรษฐกิจของประเทศอย่างแน่นอน ในด้านการส่งออกอาจจะส่งออกได้น้อยลงกว่าเดิม ถึงแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมากัมพูชาจะไม่ค่อยได้รับสิทธิประโยชน์อะไรนักจากสหภาพยุโรป แต่ว่ากัมพูชาก็ต้องการที่จะอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่ดีกว่า เพราะว่าหากสินค้าของกัมพูชานั้นสามารถส่งออกได้น้อยลงอันเนื่องมาจากอุปสรรคทางด้านภาษี ต้นทุนการผลิตของกัมพูชาก็ไม่มีข้อได้เปรียบในการส่งออกสินค้าไปสู่ต่างประเทศเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นการที่กัมพูชาจะออกจากกลุ่มประเทศพัฒนาน้อยที่สุดภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เป็นเรื่องที่ยากยิ่งนัก ถึงแม้ว่าทางการกัมพูชาจะส่งเสริมความเป็นอิสระทางด้านเศรษฐกิจก็ตาม โดยมีคนเขมรหลายคนมาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะ บอกว่าทุกๆวันนี้ชีวิตของคนเขมรตามต่างจังหวัดเนี่ยผิดพลาดไปหมด ไม่มีโอกาสจะทำอะไรได้เลย และที่สำคัญถ้าเกิดว่ากัมพูชาส่งออกอะไรไม่ได้เลย แล้วอยากจะรู้ว่าสินค้าที่ผลิตได้เนี่ยพวกเราจะทำยังไง บางคนก็บอกว่าทุกวันนี้คนกัมพูชาอยู่ได้เพราะความช่วยเหลือจากต่างประเทศ หากไม่มีเงินช่วยเหลือจากต่างประเทศแล้วก็ประเทศของเราคงจะไม่ได้มีการพัฒนาอย่างแน่นอน บางคนก็บอกว่าขนาดถนนในชนบทเขมรเนี่ยยังไม่ได้เป็นถนนลาดยางเลย จะไปโรงเรียนก็ยังลำบากเพราะฉะนั้นความคิดที่จะออกจากประเทศยากจนเนี่ย ฉันคิดว่าเป็นไปไม่ได้เลย บางคนก็บอกว่าช่วยทำถนนในหมู่บ้านก่อนเถอะ แค่คนในหมู่บ้านตอนนี้ในกรุงพนมเปญยังไม่มีการทำถนนเลย เอาง่ายๆตอนนี้ในปีนี้เลย ทางภาครัฐสามารถช่วยมาทำถนนให้ประชาชนหรือเปล่าบางคนก็บอกว่าที่ทางการออกมาบอกว่ากัมพูชาจะหลุดออกจากประเทศด้อยพัฒนา ฉันคิดว่าเป็นเพียงแค่การขยิบตาเท่านั้นแหละ ความเป็นจริงนะ ใครๆก็รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า